นะครับเช้าๆได้คุยกันแบบนี้ มีเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ติดตามต่อนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยคุณผู้ชมครับ กรณีที่ฮุนเซนเขาออกมา ร่อนแถลงการณ์ ซึ่งของไทยเรายังเงียบอยู่นะครับยังไม่มีอะไร ก็ผมอ่านให้ฟังนิดนึงก็แล้วกันจะได้เข้าใจว่าฮุนเซนเนี่ยเขาต้องการจะสื่ออะไร อยู่ใน Manager นะครับ <coughs> พี่โต้งชวนแก้วกาแฟกับแก้วกาแฟหมดแล้วฮะ <laughs> Manager เขาพาดหัวอย่างนี้บอกว่าฮุนเซนโวย โดนรุกราน ซ้ำรอยปราสาทพระวิหารหนุนเสริมกำลังแล้วก็อาวุธหนัก หมายความว่ายังไง <coughs> เนื้อหาข่าวบอกว่าอย่างนี้นะครับ เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีวันที่ ยี่สิบแปด จอมพลสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนประธานพฤฒิสภากัมพูชา บิดาของนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาคนปัจจุบันได้โพสต์ข้อความ ใน Facebook แซมเด็ดฮุนเซน of Cambodia บอกว่าอย่างนี้ครับก่อนอื่นผมขอแสดงความเสียใจและเห็นใจต่อครอบครัวของสิบเอกส่วนดุลผู้ล่วงลับเนื่องมาจากการโจมตีของกองกำลังที่มารุกราน พรมแดนแห่งสันติภาพมิตรภาพความร่วมมือและกำลังมีการพัฒนาไม่ควรมีเรื่องแบบนี้ ผมขอประณามบุคคลองค์กรหรือกลุ่มคนใดที่ตัดสินใจกระทำการรุกรานในลักษณะเดียวกันนี้ซึ่งคล้ายกับการรุกรานปราสาทพระวิหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมไม่ต้องการเห็นการสู้รบใดๆแต่ผมสนับสนุนอย่างเต็มที่ต่อการตัดสินใจของรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ที่จะส่งทหารและอาวุธหนักไปที่ชายแดนเพื่อเตรียมป้องกันตัวเองในกรณีที่มีการรุกรานเพิ่มเติม ผมหวังว่าการเจรจาระหว่างผู้บัญชาการกองทัพบกของทั้งสองประเทศซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้จะประสบผลสำเร็จ ผมหวังว่าจะไม่มีความตึงเครียดตามแนวชายแดนระหว่างสองประเทศที่จะเป็นอุปสรรคขัดขวางความร่วมมือในด้านอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองประเทศ ผมขอวิงวอน เพื่อนร่วมชาติของผม อย่าให้ความขัดแย้งนี้บานปลายจนกลายเป็นเชื่อมั่นในการแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยรัฐบาลและกองทัพของทั้งสองประเทศพวกเราเกลียดสงครามแต่เราถูกบังคับให้ทำสงครามเมื่อเผชิญกับการรุกรานจากต่างชาติเหมือนกับที่เราเคยทำในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยใช้แนวทางสามประการได้แก่แนวทางทหารแนวทางการทูตและก็แนวทางกฎหมาย จบแค่นี้เหรอ เหมือนจบแค่นี้นะครับ อืม มันจบห้วนๆอย่างนี้แหละครับ <laughs> อ่ะแค่นี้นะครับ จบก็จบนะฮะอาจจะยังไม่จบหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็มีคนส่งความคิดเห็นเข้ามาเยอะนะครับคุณบรรเพ็ญบอกว่านายฮุนเซนนี่มันขี้โกงมันตอแหลทั้งหมด เพราะมีคนในบ้านเมืองเราไปร่วมขบวนการนับเป็นญาติสายโลหิตกับมันยิ่งฮึบเขิมจะตายวันตายพรุ่งยังไม่รู้จะงกเอาแผ่นดินของคนอื่นของชาติอื่นแต่คนในบ้านเมืองเราที่เป็นใหญ่กลับเห็นเป็นดีเป็นงามไม่เข้าใจความคิดในรอยหยักสมองของท่านผู้นั้นจริงๆคุณมณีเนตรบอกว่าขอให้ทหารไทยปลอดภัยทุกนายค่ะ คุณบุรพาบอกว่าเรื่องของมึง <laughs> เออ รัฐบาลไทยยังเงียบอยู่นะครับเดี๋ยวรอดูกันต่อแล้วกันว่าจะยังไง ฟังแล้วมันไส้จังปากอยากใจอยากกระทรวงการต่างประเทศของไทยเงียบกริบมันต้องมีการออกโปรเทสแล้วนะครับไม่ใช่ให้กัมพูชามาพูดฝ่ายเดียวเท่านั้นฮุนเซนคบกับทักษิณมันก็เหมือนกัน อืม ไม่รู้ผู้ชม ว่ากันไปแต่ว่าต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเนื่องจากมันจะกระทบกับความสัมพันธ์ของ ทั้งสองประเทศได้ แต่เดี๋ยวคงจะมีคนออกมาทำคอนเทนต์มากมายก่ายกองนะครับซึ่งเราก็ เอาเป็นว่าปล่อยให้หน้าที่เป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงก็ดูแลดีกว่านะครับเรื่องแบบนี้ยังไม่อยากจะไปยุ่งเลยนะครับไม่อยากคุยเลยอยากปะทะกับมันสักตั้ง <laughs> รัฐบาลชุดนี้ขี้โกงสวัสดีนะครับ วุ้นเส้นทักษิณผีเน่ากับลงปุโอ้เอาเข้าไปนะอ่ะเอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแค่นี้ก่อนเพราะจะมีหลายเรื่องที่ยังไม่ได้ทำยังไม่เล่าให้ฟังนะครับโดยเฉพาะกรณีของแพทยสภาซึ่ง เอ่อตอนนี้มีการวิเคราะห์ไปแล้วว่าบทบาทของสมศักดิ์เทพสุทินจะเอายังไง จะเอายังไง แล้วก็ สังคมจะเอายังไงกับสมศักดิ์เอางี้ดีกว่าเนื่องจากสมศักดิ์ต้องอยู่ในสังคมต่อไปนะครับคนสุโขทัยจะเอายังไงกับสมศักดิ์ฝากเป็นความคิดไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอน เอ่อสิบห้านาฬิกาโดยประมาณเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาหมอก่อนเพราะว่ามีนัดกับหมอไว้ตอนประมาณสักสิบโมงเช้านะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายสามกันแล้วกันสวัสดีครับ